โอ้ ประมาณ 94% แล้วหรือ 95 นี่แหละ จากสุรินทร์ถึง ลำปางพะเยาเชียงราย ดอยหนอก ปีนเขาพิสูจน์ศรัทธา นู่นพระพุทธรูปที่นอนอยู่ตรงนั้นเมื่อคืน มันน่ากลัวมากเลยนะ ถ้ากำลังไม่ดีหรือเป็นโรคหัวใจโรคกลัวความสูงโรคความดันนี่ไม่ควรลองนะ ส่วนมากถ้าเขาจะขึ้นถึงตรงนั้นตรงพระพุทธรูปตรงนั้นนะ เขาก็ถ่ายวิวเขาก็ไม่ขึ้น คนที่ขึ้นจริงๆก็คือผู้ที่พิสูจน์ศรัทธา มันน่ากลัวมาก เห็นไหมเงาดอยหนอก เห็นไหมเงาไปถึงนู่นแล้ว